อันเช่ชมคุณภาพการเล่นเกมรุกของมาดริด คาร์โล อันเชลอตติพึงพอใจกับประสิทธิภาพการเล่นเกมรุกของเรอัลมาดริดหลังการยิงสลุดซัลซ์บวร์ก 5-1 แต่เทรนเนอร์ทีมชุดขาวยอมรับว่ายังมีจุดที่ต้องปรับปรุงต่อไป คาร์โล อันเชลอตติเทรนเนอร์เรอัลมาดริดกล่าวชื่นชมประสิทธิภาพของแนวรุกหลังโรดริโก โกเอสกับวินิซิอุส จูเนียร์ทำคนละ 2 ประตูบวกอีก 1 ลูกจากคีลียัน เอ็มบัปเป้นำทีมชุดขาวทุบซัลซ์บวร์ก 5-1 แต่ยังมีบางจุดที่ต้องแก้ไขกันต่อไปตามรายงานจากมาก้าเมื่อวันพุธที่ผ่านมา แน่นอนว่าไม่มีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับคุณภาพของแนวรุก อันเชลอตติกล่าวหลังทีมชุดขาวกระทุ้งรวมกัน 14 ประตูจากการลงเล่น 3 เกมหลังสุด เราพยายามแก้ไขในส่วนที่เหลือ เพราะประสิทธิภาพที่เรามีในแนวรุกนั้นน่าเหลือเชื่อมาก ส่วนเรื่องอื่นๆ ก็ต้องแก้ไข เช่นกันบางครั้งเราทำได้ดีบางครั้งก็ทำได้ไม่ดีนัก แต่เรากำลังทำผลงานได้ดี เราทำได้ดีในแนวรับอันโตนิโอ รูดิเกอร์เล่นได้ดีมากในวันนี้ ดาวิด อลาบ้ากลับมาแล้ว ราอูล อาเซนซิโอ ก็เล่นได้ดีนี่คือปัญหาของทั้งทีมมันเป็นกุญแจสำคัญของปีนี้ หากเรามุ่งมั่นร่วมกันเราจะประสบความสำเร็จ และเราจะสามารถใช้ประโยชน์จากคุณภาพในแนวรุกได้ เมื่อถูกถามถึงการเปลี่ยนตัวจูดเบลลิงแฮมออกจากเกมช่วงนาที 64 สร้างความกังวลให้แฟนๆ มาดริดไม่น้อยเช่นกันอันเชลอตติอธิบายว่าเบลลิงแฮมมีปัญหาที่หลังเล็กน้อย แต่ไม่มีอะไรร้ายแรง